มาแล้วค่ะกับแคมเปญขายให้นะคะ รถบ้านฝากขายวันนี้ค่ะ Mini Cooper ตัวนี้พร้อมหาเจ้าของใหม่แล้วนะคะ คันนี้เป็น Mini Cooper F57S Cabriolet ซึ่งจดทะเบียนเมื่อปี 2018 รถในฝันของใครหลาย ๆ คนซึ่งมีหลังคาที่มาแบบ Cabriolet เปิดได้นะ น่ารักน่ารักนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี 192 แรงม้า ออกใหม่ 3,90,000 วันนี้นะคะ พร้อมหาเจ้าของใหม่ในราคาแค่ 1,900,000 บาท หรือว่าสามารถเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้เลย นี่ให้ดูนิดนึง น่ารักปะนี่คือกุญแจของน้องนะคะ เข้ารถเข้าธีมสุดๆ นี่นะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยบล็อกเดียวกับ BM Series 2 นะโกคาร์ทในฝันที่อยากได้เอาไว้สะสมหรือขับเล่น โดยรวมๆรอบคันเนี่ยเราชมกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าว่าน้องหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ดูจุดขายของเจ้าคันนี้กันดีกว่านั่นคือหลังคา Cabriolet นะคะ นี่ขออนุญาตเปิดให้ดูสำหรับใครที่มีรถในฝัน ฉันอยากได้จังเลย Mini Cooper ที่เปิดหลังคาได้เอ้ยคันนี้นี่น่าสนใจนี่ อุ้ยเท่อะโอ้ยเอาจริงๆถ้ามีตังค์เหลือก็ซื้อเก็บอะนี่แบบนี้เลยนะคะนี่ หน้าปัดหน้าจอ cockpit ของน้องเหมือนอยู่ในเครื่องบินสุดๆนะนี่นะคะ ปรับแอร์นะคะ อุณหภูมิแยกสองฝั่งซ้ายขวา นี่ตรงกลางนะคะ เปิดแอร์ตรงนี้ได้ นี่นะคะ หมุน เปิดปิดจึ๊บ นี่นะคะ เลือกโหมดต่างๆ แล้วก็ปุ่มสตาร์ทเมื่อกี้หาตั้งนานหาไม่เจออยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยฉันอยากได้รถมินิในฝันสักครั้งหนึ่งในชีวิตตอนนี้มีตังค์เหลือๆอยากเก็บ <laughs> คันนี้เลยนะคะ กับเจ้า Mini Cooper เลขไมล์ให้ดูเลขไมล์นิดนึงแค่ 58,062 กิโลเมตรเท่านั้นเลขไมล์แท้นะคะ เอ้ยน่ารักอ่ะพวงมาลัย multifunction นี่ตากล้องมาดูฝั่งนี้ อ้อมมาถึงได้เลยนะเนี่ย เครื่องเสียง Harman Kardon นะคะพวงมาลัย multifunction นะ ฝั่ง ซ้ายมือนะคะไฟเลี้ยวนะฝั่งขวามือเป็นปัดน้ำฝนนะคะ ซึ่งมีปัดน้ำฝน auto ด้วย และก็ตรงนี้นะคะ เป็นไฟ auto สิ่งหนึ่งที่มินชอบมากก็คือไฟตรงขอบด้านข้างข้างในเขามีการเล่นแสงด้วยนะ นี่ดูดิ นี่นะคะมีนะคะ ปรับแสงปรับอันนี้ได้ ปรับไฟได้ ปุ่มล็อกปลดล็อกนะคะ แล้วก็เปิดดูในส่วนของ นี่นะ ข้างหน้าห้องเครื่องนะคะปึ๊บนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงดับเครื่องก่อนนะคะ ไปดูในหน้าห้องเครื่องกันจึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่อุ้ย น่ารักอ่ะใช้คำน่ารักได้เปลืองมากเครื่องยนต์นะคะ Twin Power Turbo 192 แรงม้าโอ้ยมินินะ รถไม่ขยับเลยสักจุดนะคะ เจ้าของเดิมใช้น้อยมาก เพราะว่าที่บ้านมีรถหลายคัน ก็อยากบอกไงว่าซื้อแบบเอาไว้ขับเล่นๆอ่ะ ชิลๆนึกออกไหม คือ เอาไว้แบบ โชว์ไลฟ์สไตล์อ่ะ เปิดหลังคาอะไรอย่างเงี้ย แก เดี๋ยวจะสาธิตการเข้าไปนั่งข้างหลังให้ดูเพราะเมื่อกี้เข้าไม่ได้ <laughs> นี่ลดความอ้วนแล้วนะ อีกนิดนึงนะคะ ทำยังไงก่อน นี่ไง อัตโนมือนะคะ ดึงนะคะ แล้วก็เบาะนะคะ เลื่อนเอา อึบชึบนี่น่ารักอ่ะ ฮึบ เฮ้ย ฉันรู้สึกเป็นตัวเด็กน้อย นี่ น่ารักจังเลยนี่นะคะเอ้ย มันน่ารักจริงๆ ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมาก ใครที่แบบมีเหลือๆ อยากได้ feel มินิที่เปิดหลังคาแบบ Cabriolet คันนี้เลยค่ะ สามารถแอดไลน์หามินก่อนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ @KHONCM หรือโทรหามินได้เลยนะ 063-464-6041 ค่ะ